สัญญาณหายนะมาแล้วเมื่อคนอเมริกันลงถนนประท้วงนโยบายภาษีของทรัมป์หลายคนสงสัยว่านโยบายนี้ คนอเมริกัน
It's more beautiful than love.
ต้องดีใจดิทรัมป์บอ
It's more beautiful than anything.
กว่าจะทำให้คน อเมริกันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันประเด็นที่คนอเมริกันออกมาประท้วงแบบนี้เพราะเธอลองคิดดูยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยวอลมาร์ทนำเข้าเครื่องชงกาแฟจากจีน
It's the most beautiful word.
Let's say ว่าจีนโดนเก็บภาษีเพิ่มขึ้น
Who pays the tariffs? Foreign countries pay the tariffs.
ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์วอลมาร์ทต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
No, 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 no. Wait, we're talking about tariffs. So the product comes in from China, it gets on a ship, right, and then it comes in, and I'm the American manufacturer.
ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์อี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ ใช่คนสหรัฐ ไหมที่จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นในขณะที่จีนโดนขึ้น
I'm going to use that stuff from China.
ภาษีขนาดนี้ ถามว่าใครเป็นคนจ่ายภาษีที่มันเพิ่มขึ้นมามโหฬารมหาศาลคะวอลมาร์ทจะเป็นคนรับภาระภาษีนี้หรอ
Who pays?
ไม่หรอกคนอเมริกันก็เลยแตกคือลงถนนชุลมุนขนาดนี้วันเดียวมอสลายังทำคลิปว่างานนี้คนไทยอเมริกาซวยแน่คลิปนี้เป็นล้านวิวไปแล้วว่า ความเป็นอยู่ปากท้องคนไทยอเมริกาจะเป็นยังไงเบาๆเลยนะรับรองค่าครองชีพเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากสินค้านำเข้าจากประเทศทั่วโลกที่เขาต้องขึ้นภาษีตาม จับตาดูเลยนะทั่วโลกป่วนทรัมป์จะรับมือปัญหานี้ยังไง เธอคิดว่ายังไง